วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ที่สามารถช่วยลดความเครียดทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เมนูนี้มีชื่อว่ามัทฉะโอเวอร์ไนท์โอ๊ตฉบับคนรักสุขภาพครับ วัตถุดิบที่เราเลือกใช้ตัวแรกเลยคือมัทฉะที่ช่วยทำให้สมองเรารู้สึกผ่อนคลาย ตัวต่อไปก็คือข้าวโอ๊ตและโยเกิร์ตจะช่วยส่งเสริมสุขภาพลำไส้เราให้เรามีสุขภาพลำไส้ที่ดีขึ้นครับ ผลไม้สดอย่างเบอร์รี่หรือกล้วย อุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารมากมายเลยครับ เมื่อเราพร้อมแล้วไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนะคะที่ดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่ามัทฉะโอเวอร์ไนท์โอ๊ตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำส่วนผสมนะคะว่าเมนูมัทฉะโอเวอร์ไนท์โอ๊ตเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะข้าวโอ๊ตนะคะ ผลไม้อบแห้ง เมล็ดเจีย น้ำผึ้ง ผงมัทฉะ นม โยเกิร์ตกล้วยหอม สตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่นั่นเอง เริ่มต้นด้วยการนำข้าวโอ๊ตใส่ลงไปในชามผสมตามด้วยลูกเกดเมล็ดเจีย จากนั้นใส่นมข้าวโอ๊ตที่เราตวงไว้ค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน หลังจากนั้นนำมัทฉะไปผสมกับนม คนจนละลายเข้ากับนมโอ๊ตได้ดี เอาส่วนผสมตรงนี้มาใส่ในโอเวอร์ไนท์โอ๊ตที่เรา mix ไว้ ตอนนี้มัทฉะโอเวอร์ไนท์โอ๊ตของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ ห้า ชั่วโมงนะคะ ถัดไปเราจะมาเตรียมผลไม้กัน ส่วนที่หนึ่งก็คือเอาไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ หั่นเป็นสี่ส่วน แช่ลงไปในน้ำเชื่อมที่เจือจางด้วยน้ำเปล่า อีกส่วนหนึ่งเราจะสไลด์นะคะ เพื่อเอาไว้ตกแต่งแล้วก็แช่ลงไปในน้ำผึ้งที่เจือจางด้วยน้ำเปล่าเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนกล้วยหั่นขวางธรรมดานะคะสำหรับเอาไว้สอดไส้ตัวโอเวอร์ไนท์โอ๊ตหลังจากนั้นเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ลงไปในแก้ว ชั้นที่หนึ่งตักโอเวอร์ไนท์โอ๊ตลงไป จากนั้นวางสตรอเบอรี่ไว้ข้างๆขอบแก้ว แล้วก็ชั้นถัดไปเราจะสอดไส้ด้วยกล้วยหอม top ด้วยโอเวอร์ไนท์โอ๊ตอีกหนึ่งชั้น ชั้นสุดท้าย top ด้วยโยเกิร์ตนะคะ เพิ่มความหอมเล็กน้อยนะคะ ด้วยผงมัทฉะค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่กล้วยหอมบลูเบอรี่นะคะ
ถ้าคุณกำลังมองหาเมนูที่ช่วยเยียวยาจิตใจของคุณ และเติมความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองในแต่ละวันครับ เมนูนี้คือคำตอบเลยครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เพื่อสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงให้กับตัวเองในแต่ละวันครับ